สวัสดีค่ะทุกๆคนนุ้ยเดวิสนะคะ วันนี้นุ้ยจะพาทุกๆคนนะคะมาตลาดในเมืองออสตินนะคะที่รัฐเท็กซัสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยมีของหรือว่ามีผักผลไม้อะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวตามนุ้ยมาดูบรรยากาศแล้วก็ช้อปปิ้งไปด้วยกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ เราเข้ามาในตลาดนะคะ ตลาดเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ เจ้าของเป็นคนเวียดนามนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นตู้แช่นะคะ สิ่งที่นุ้ยเห็นก็คือทุเรียนหมอนทองนะคะ แบบฟรีซมาแล้วนะคะ หรือว่าแช่แข็งนั่นเองค่ะ เป็นหมอนทองนะคะ เขียนภาษาอังกฤษไว้เลยนะคะ หมอนทองแบบนี้นะคะ ถ้าเราเอาไปทำข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ย รสชาติดีมากนะคะ อร่อยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเอาไปกินเลยเนี่ย มันก็จะเละๆนิดนึงนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวนี้อร่อยนะคะ เดี๋ยวก็เอาไปนึ่งนะคะ นึ่งอีกรอบหนึ่งก็อร่อยนะคะ ตรงนี้ชะอมค่ะ ชะอมเนี่ยแบบแช่แข็งมานะคะ แล้วก็มีเขียนเป็นภาษาไทยไว้ด้วยนะคะว่าชะอมเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นใบเตยนะคะ ชะอมนี้น่าสนใจนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ตู้แช่ แล้วก็จะมีพวกอาหารที่เป็นพวกทอดมันต่างๆนะคะ ที่นุ้ยยกขึ้นมาดูเนี่ยเป็นรากผักชีนะคะ แล้วก็มีสะเดาแช่แข็งมาด้วยค่ะ เขียนภาษาไทยไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นสะเดานะคะ เอามาจากไทยนะคะ สะตอก็มาค่ะ วันนี้นุ้ยพามาดูแต่ของหอมๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็มีสตอนะคะ ชะอมนะคะ สตอนี้เอาไปผัดใส่กุ้งนะคะ ใส่พริกแกงผัดกุ้งอร่อยมากนะคะ ตรงนี้ก็เป็นฟักทองนะคะ ส่วนนี่เด็ดเลยค่ะ หัวปลีนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่เกือบ 4 ดอลลาร์นะคะ ก็ถ้าคิดแล้วเนี่ยก็ประมาณ 140-150 บาทไทยนะคะ อันนี้เป็นบอนค่ะทุกคน บอนนี้เราเอาไปแกงนะคะ ลอกเปลือกแล้วก็แกงนะคะ มะระนี่ก็เอาไปแกงก็อร่อยนะคะ แกงจืดไส้หมูสับนะคะ ใส่มะระอร่อยมาก แล้วก็ยาวไปถึงนู่นก็เป็นพวกผักต่างๆนะคะ นุ้ยไม่แน่ใจว่าที่ตลาดที่รัฐอื่นๆที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยู่เนี่ยจะมีผักคล้ายๆแบบนี้ด้วยไหมนะคะ ตลาดนี้เนี่ยมีมะละกอนะคะ แล้วก็มะม่วงนะคะ มะม่วงที่เป็นมะม่วงเขียวนะคะ เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่มีนะคะ นุ้ยเมียงมองแล้วเพราะว่านุ้ยอยากได้มะม่วงเปรี้ยวแต่ว่าไม่มีนะคะ มะละกอนี่ก็ค่อนข้างจะสดนะคะ เนี่ยค่ะก็ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นพวกข้าวสารนะคะ ช่วงประมาณเดือนมีนานะคะ ข้าวเนี่ยเกลี้ยงเลยนะคะ ในช่วงที่เขามีการประกาศปิดเมืองนะคะ เกลี้ยงเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้มาเต็มแล้วค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นพวกเนื้อนะคะต่างๆเนาะ แล้วก็โซนนั้นก็ขายพวก เป็นเนื้อแล้วก็อาหารทะเลนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงนุ้ยขอตัวช้อปปิ้งก่อนนะคะ พามาดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยคลิปหน้านุ้ยจะพามาเที่ยวใหม่นะคะ ขอขอบคุณที่มารับชมคลิปนุ้ยนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน บ๊ายบาย